มาพี่น้องหาบักกอก โอ้ย มื้อนี้ซิดปลาบ่ได้เลยครับ ได้ปลาสองตัว นี่ครับบักกอก มื้อนี้สุกแล้วล่ะมันหล่นหลายมื้อแล้ว นี่ผมเอาค้อนดึกเอา ไปใส่ ตำบักหุ่ง ต้มปลา แจ่วข้นแจ่ว บีบใส่กับป่นก็แซ่บพี่น้อง ตกลงมาก็หาก็บ่เห็นโอ้ย พอแล้วล่ะครับ นี่หน่วยสุก หอม หอมคือบักกอก <laughs> ได้ปลาสองตัวสิเอาไปป่น กับบักกอกนี่นะครับบักกอก หน่วยงามอยู่ครับหน่วยสุกก็มี สดๆจากต้น นี่ครับปลาสองตัว ปลาคอเอ้ย บ่หมานมื้อนี้ บ่หมานตัวใหญ่ เบ็ดเก่าที่ สิท ทกปลาขาด โอ้ เนี่ยครับต้นมะกอกไว้เหลี่ยมตาพี่น้องหน่วยดกอยู่ดอกครับ หน่วยดกอยู่ มาเก็บเรื่อยๆแล้วครับ เก็บใส่ตำบักหุ่ง ใส่ต้มใส่แจ่วได้หมด มะกอก บ้านเฮากัน สมตามฤดูกาลมะกอกก็บ่ใช่ว่าสิเป็นตลอดปีนะครับ หน่อยต้นนะครับ ใส่ไปกับปลาสองตัวนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ปลาก็เอามะกอกตัว สองตัวก็ป่นอิ่มดอก <laughs> บ่ต้องเอาหลาย มันบ่ได้หลายก็เลยบ่เอาหลาย นี่แหละครับ ใส่ถุงเมือบ้าน สิได้ไปเฮ็ดเบ็ดใหม่อยู่ครับ เบ็ดตัวนี้ซื้อเบ็ดหน่วยนี่ซื้อ 30 บาท ซิดละปลาหลุดไปทั้งหลังคนพี่น้อง เขาปลาแห้มเลย เบ็ดซิดปลาเมื่อวานนี่ขาดครับ ได้ไปอาศัยร้านค้า เบ็ดร้านค้ากะ นี่ครับต้น ซิดบ่ดีครับบ่ใครถือปลา บ่หมานปลา ครับบ่ติดปลา บ่ไหวครับบ่ไหวกลับบ้านดีกว่าเมื่อย สิเฮ็ดให้ปลาตื่นซื่อๆ ไปแล้วครับ ได้บักกอกแล้ววันนี้ เนี่ยปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยเอามาเฮ็ดเหยื่อปลาครับเหยื่อซิดเบ็ด มื้อนี้ได้ปลาค่อน้อยสองตัว พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า เดี๋ยวมื้อลุนสิมาแก้มือใหม่นะครับ นี่ละ หมาย คลองอีสานเขียว ยาวไปเรื่อยๆนะครับ พูดแล้วครับ คลองนี้เป็นลงซี่ นะครับก็ คลองห้วยยางเซอ ผักปอดหลายปีนี้ คลิปหน้าพ้อกันว่าสิมีหยังมานำเสนอพี่น้อง คลิปนี้ให้พี่น้องโชคดี ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ